เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำเมนู ตะเพียนต้มส้มแต่เราก็เคยทำไปแล้วนะครั้งหนึ่ง นะ ก็ธรรมดาแหละมันก็ต้องมีเมนูซ้ำๆมั่งเนื่องจากเมื่อวานเราไปอยุธยานะที่เราเห็นว่าที่อำเภอผักไห่นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีปลาเยอะ เห็นก็อดไม่ได้ชอบกิน ก็ซื้อมาก็ทำ เมนูเดิมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีทำจากปลาเนี่ย2 เมนู เมื่อวานก็ซื้อปลาสลิดมาด้วยนะยังไม่ได้ตากแล้วก็มีปลาหลด พี่สาวให้ปลาหลดมาแล้วก็ซื้อปลากระดีวงมา เครื่องมันก็จะมี <coughs> เหมือนพริกแกงอะนะข่าตะไคร้ แล้วก็หอมกระเทียมนะครับ4 อย่าง แล้วก็ตำเลยเราจะนำเครื่องนี้ ไปผัดให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ ใส่ซีอิ๊ว ดำ หรือว่าซอสหวานนะครับแล้วก็ น้ำมะขามเปียกเพื่อ เป็นต้มส้มก็ต้องมีนั่นแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ส่วนใบที่จะใส่ก็จะมีมะกรูดซอยฝอย แล้วก็ผักชีฝรั่งซอยฝอย โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะเป็นปลาเห็ดทอดที่เราบอกครับ อันนี้ที่เราปรุงไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดที่ ตลาดคลองถมสามย่าน นี่นะ แต่ส่วนอันนี้ก็เป็นกระดีวง นี่ จากอยุธยาเลยนะ ปลาเห็ด เราก็ใช้ปลานี้มาสับเอา โอเค นี่นะครับเราก็จะผัดเครื่องนะเราใช้ไฟอ่อน น้ำมันที่เราใช้ก็เหมือนเดิมนะเป็นน้ำมันหมู ที่บ้านเรายังติดวิถีแบบโบราณโบราณอยู่นะ เราก็ยังใช้โอ่งเห็นไหมยังมีโอ่งมังกรอยู่นะ ผัดไปครับผัดไปเรื่อยๆให้มันเหลืองให้มันหอม ต้องใช้เวลาผัดไปสักครู่ อันนี้ก็เหลืองแล้วนะเราก็จะเติมน้ำ เติมน้ำเข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ เยอะหน่อย เพราะว่าปลาหลายตัวเลยตัวใหญ่ๆเลย ปลาตะเพียนธรรมชาติเลยนะจากอยุธยา เราก็จะต้มให้น้ำเดือดแล้วถึงจะใส่ปลานะเดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปก่อน ซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วหวาน เราก็เรียกตามสีของมัน น้ำมันก็จะเหมือนน้ำพะโล้ นี่นะ บางบ้านเขาก็เรียกต้มซีอิ๊วก็มีนะ ทีนี้ปลาตะเพียนเนี่ย วิธีทำเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยเขาก้างเยอะ เราจะต้องนำมาบั้งถี่ๆแบบนี้นะ เพื่อให้ก้างมันขาดนี่แบบนี้นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะนี่ดูบนฝ่ามืออย่างนี้เนี่ย ประมาณ มีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ ประมาณกี่ตัวแน่นอนกี่ตัว6ตัวป่ะ นี่
ต้นไหนมันติดต่อ
ดูตัวใหญ่เนี่ย นี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวเราจะต้มกันแบบนี้เลยตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ลงไปเลย โอ้ยนี่ตัวใหญ่ อ่ะไม่เป็นไรใส่ทั้งตัวไปเลย นี่ เราต้มให้หมดเลยเดี๋ยวแจกญาติด้วย ก็มีตัวใหญ่บิ๊กๆเนี่ยลงไปก่อนแล้วนอกนั้นก็จะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็มีบิ๊กอีกตัวหนึ่งนี่ กินกันทั้งหมู่บ้านไปเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ปลาสุกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะนี้ปลาสุกแล้ว ก็ใส่ ผงปรุงรสลงไป แล้วเราก็จะใช้เกลือนี่เกลือตัวนี้นี่เกลือจากบ่อเกลือจังหวัดน่านนะ นี่อภินันทนาการจากพี่โอนี่
เหนียวมือ
เราก็จะใส่ เกลือลงไป2 ช้อนก่อน ฝาก่อน ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับนี่
โอ้โห
น้ำมะขามเปียกนะ น้ำมะขามเปียกลงไป เดี๋ยวเราค่อยชิมเราใส่แต่น้อยก่อน ขาดอะไรแล้วเราก็ค่อย เติมเอาถ้าเราใส่เกินไปแล้วมัน แก้ไขยาก ทีนี้เราก็จะมาพอปลาสุกแล้วเราก็จะใส่ด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเราก็มีแค่นี้นะใส่เท่าที่มีก่อนถ้า มันยังไม่หวาน เดี๋ยวเราก็จะเติมด้วยน้ำตาลทรายนะ
เดี๋ยวค่อยชิม
แล้วเราก็จะปรุงด้วยซอสหอยนางรม
เนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ย
ซอสหอยนางรม เราใส่ไปหนึ่งถ้วยอย่างนี้เต็มๆเลยนะ เดี๋ยวเราใส่ให้หมดไปเลย เพื่อความเข้มข้น เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้ก้างนิ่มๆเลยนะคล้ายๆต้มเค็ม แต่ต้มเค็มเนี่ยวิธีการทำต้มเค็มเนี่ยเขาจะไม่เอาเกล็ดออก แต่เขาจะใส่ขิงใส่สับปะรดลงไปอันนี้มันคนละสูตรคนละแบบนะไม่ใช่ต้มเค็ม นี่เขาเรียกต้มส้มใส่มะขามเปียกด้วย ยังไม่เค็มยังไม่หวาน
แล้วก็ไหนให้น้ำมันงวดไปก่อนค่อยเติม
ตอนนี้ของเราก็ปรุงรสกันจนได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ ต้มจนเนื้อปลานิ่มอย่างนี้แล้วนะนี่ เคี่ยวไฟอ่อนมาสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงจะได้ ชื่อมันก็เป็นต้มส้มนะต้มพันนี้จะต้องมีเปรี้ยวนำนิดนึงแต่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวมาก ทีนี้เราก็จะมาใส่ ก็จะมีใบมะกรูดซอยแบบนี้นะ กับ ผักชีฝรั่งซอย เทลงไปเลย ครับแบบนี้ โอ้หอม อ่ะไปโอเคเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ เอามาพร้อมแล้วทุกคน มากินข้าวเช้าด้วยกัน อันนี้ก็เป็นต้มส้มปลาตะเพียนที่เราทำเมื่อกี้นี้ครับแล้วก็ ปลาเห็ดหรือว่าปลาทอดมันของใครหลายๆคนนะแต่เราจะเรียกปลาเห็ด นี่นะ ส่วนอันนี้เป็น กุ้งจ่อมหรือปลาจ่อม จาก อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ส่วนปลามาจากผักไห่เอานะกินหลายจังหวัดนะเราเนี่ย
แล้วมากินที่
แล้วมากินที่บางบ่อสมุทรปราการนะ
บางบ่อ
โอเค นะครับแล้วก็มีปลากระดีวงด้วย
จากติดยา